สวัสดีครับ พบกันกับบริษัทบ้านไทยโฮมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณมิกกี้และเจนนี่นะครับเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งได้ให้ความไว้วางใจสร้างบ้านกับบริษัทบ้านไทยโฮมนะครับเป็นบ้านโครงสร้างเหล็กหลังคา shingle roof ภายในและข้างบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับ ในส่วนของด้านล่างนี้นะครับยกสูง2.50 เมตร มีการทาสีเก็บสีอย่างเรียบร้อยนะครับใต้ไม้พื้นเฌอร่าก็มีการทาสีเดียวกับตัวบ้าน จะเห็นว่าข้างล่างมีความโปร่งโล่งสบายมาก สามารถใช้สอยได้ในอนาคตจะกั้นเป็นห้องเพิ่มก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่ชั้นล่างจะมีห้อง service ภายในห้อง service นี้จะมี ปั๊มน้ำนะครับและแท้งน้ำซึ่งจัดทำขึ้นตามความต้องการของลูกค้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับชั้นล่างของบ้านหลังนี้ perfect มากเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปชมชั้น 2 กันครับในส่วนนี้จะเป็นส่วนของบันไดตัวบ้านนะครับได้ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยนะครับมีขนาดกว้างอยู่ที่30 เซนขนาดความยาวอยู่ที่150 เซนนะครับและความชันไม่เกิน18 เซนซึ่งปลอดภัยต่อการใช้งานนะครับ ครับผมในส่วนนี้จะเป็นบริเวณของระเบียงตัวบ้านนะครับจะเห็นว่า กว้างโปร่งโล่งสบายมากเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนเล็กก่อนนะครับ ครับผมในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของห้องนอนเล็กนะครับจะเห็นว่ามีจุดปลั๊กและจุดสวิตช์ไฟไว้รอบห้องนะครับซึ่งสะดวกต่อการใช้งาน ส่วนสายไฟที่เห็น ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับลูกค้าเขาจะซื้อโคมไฟที่เขาชอบนะครับมาติดตั้งภายหลัง เรามาดูอีกส่วนหนึ่งกันนะฮะ ในส่วนที่เห็นนี้นะครับเป็นเตียงนะครับซึ่งลูกค้าเขาอยากได้เพิ่มเติมทางบริษัทเราก็สามารถจัดให้ได้นะครับเป็นเตียงโครงสร้างเหล็ก ส่วนไม้ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นไม้พื้นเฌอร่าแข็งแรงแน่นอนนะครับรวมถึงนะครับส่วนของห้องนี้จะไม่มีฝ้า จะเห็นเป็นการโชว์โครงสร้างหลังคานะครับโชว์เหล็กโชว์งานไม้เปลือยๆนะครับแบบนี้ฝรั่งชอบครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของระเบียงหน้าห้องกันนะครับ ในส่วนของระเบียงนะครับก็มีความโปร่งโล่งสบายมากๆเลย ไม่มีฝ้าเช่นเดียวกันนะฮะเป็นการโชว์งานหลังคางานเหล็กนะครับงานเปลือยๆดิบๆซึ่งสังเกตได้ว่าวิวโดยรอบนี้สวยงามมากๆและเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนใหญ่กันนะฮะ จะเห็นว่าก่อนเข้าตัวห้องจะมีการตกแต่งโคมไฟนะครับเป็นดีไซน์ของทางลูกค้าให้เราช่วยติดตั้งให้นะครับสวยงามเช่นเดียวกันฮะเป็นงานไม้ เดี๋ยวไปชมในห้องนอนกันครับ ห้องนอนใหญ่นะครับก็มีการจัดทำเตียงขึ้นตามความต้องการของลูกค้านะครับเป็นเตียงโครงสร้างเหล็กเช่นเดียวกันและไม่มีงานฝ้านะครับเป็นการโชว์โครงสร้างเปลือยโครงสร้างเหล็กโครงสร้างหลังคานะครับเช่นเดียวกันกับห้องนอนเล็กแต่ห้องนอนนี้นะครับจะมีส่วนพิเศษอีกส่วนหนึ่งคือระเบียงด้านหลังนะครับไว้นั่งชมวิว เดี๋ยวไปชมระเบียงกันครับ ในส่วนระเบียงของห้องนอนใหญ่นะครับจะเป็นระเบียงขนาดเล็กครับไว้นั่งจิบกาแฟยามเช้าชมวิวธรรมชาติโดยรอบนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ อยู่โดยรอบเลยนะฮะ ในส่วนต่อไปจะพาไปชมส่วนของห้องน้ำกันนะครับ ตามผมมาเลย ในส่วนของห้องน้ำนะครับ จะได้รับการออกแบบดีไซน์ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ในส่วนของอ่างล้างหน้านะครับ อ่างล้างหน้าขนาดใหญ่ และโต๊ะไม้สำหรับวางอ่างล้างหน้า ตัวนี้ลูกค้าจัดซื้อมาเขาชอบมากๆเลยฮะ ในส่วนนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ จะมีส่วนของสุขภัณฑ์และส่วนอาบน้ำนะครับ มีการติดตั้ง rain shower ด้วย ที่สำคัญนะครับ เจ้าหมีตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศรัสเซีย ซึ่งคุณเจนนี่เป็นชาวต่างชาติมาจากรัสเซียนะครับ เขาชอบมากๆเลย ในส่วนต่อไปเราจะพาไปดูห้องเสื้อผ้ากันนะครับ ห้องเก็บเสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้มากมายนะครับ ห้องขนาด1x4 เมตรนะครับ กว้างมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับบ้านของคุณมิกกี้และเจนนี่นะครับ เป็นบ้านสไตล์การ์เด้นรีสอร์ทวิวโดยรอบสวยงามมากๆเลย มีทั้งวิวต้นมะพร้าว วิวต้นไม้และวิวภูเขานะครับ เป็นงานเปลือยทั้งหลังโชว์โครงสร้าง หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามแฟนเพจของบริษัทบ้านไทยโฮม และในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะพาไปชมบ้านอีกหลังหนึ่งในบริเวณเดียวกัน ซึ่งเป็นบ้านของชาวต่างชาติเช่นเดียวกันนะครับ อยู่บริเวณนู้นนะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาไปชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ Hello คุณเจนนี่ We have some question about this house.
Yeah,
How do you feel about this house?
We feel very happy. The construction was made very quickly and the team was absolutely helpful and professional, and there are perfect details. They've been very accurate, so we are absolutely happy. Thank you very much.
ครับผม And another question, why you select with บ้านไทยโฮม Company?
Yeah, we were researching in the internet, and they were the best comments on the internet site about buy BAANTHAIHOME, and that's why we visited them in Bangkok, and also on the spot. Both engineers, Sirin, Kun Sirin, and the other were professional and very helpful. It was everything possible to make, and that's why we decided to sign the contract.
ครับผม Okay, the last question. What do you think about after sales service?
Yeah. Also, everything was perfect. After sales service were friendly and helpful, and all around very satisfied.
Okay, thank you.
Welcome. Thank you very much.